บริษัทฟู้ดสตาร์จำกัดผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์น้ำผลไม้พร้อมดื่มภายใต้แบรนด์ดีโด้ ตอกย้ำความเป็นแบรนด์น้ำผลไม้ยอดขายอันดับ 1 ฉลองครบรอบ 30 ปี จัดบิ๊กแคมเปญดีโด้อัพลุคใหม่สดชื่นสะใจม่วนๆ เปิดตัวลุคใหม่ของโลโก้แบรนด์และฉลากบรรจุภัณฑ์โฉมใหม่ที่ fresh up มากขึ้นกว่าเดิม พร้อมเปิดตัว 2 ศิลปินขวัญใจมหาชน โจอี้ภูวศิษฐ์และเบิ้ลปทุมราช ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดีโด้ หวังเจาะกลุ่ม Young Gen และฐานแฟนคลับทั่วประเทศ คาดการเติบโต 30% ยอดขายทะลุ 4,000 ล้านบาท พร้อมจัดกิจกรรมสุดฟินแจกความสดชื่นในงานดีโด้ สดชื่นม่วนๆ Festival ณ Square B ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์
ก็แคมเปญนี้ก็ตั้งใจจัดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเกี่ยวเนื่องกับ 30 ปีเนาะเป็น 30 ปีของ ดีโด้ Always Up เราจะ up ทางไหนดี คราวนี้อย่างแรกเลยเราควรจะ up look นะคะ แล้วก็ตั้งใจที่จะเลือกพรีเซนเตอร์ให้ตรงกับตัวสินค้าด้วยนะคะ แล้วก็พอดีบังเอิญนะคะว่าพรีเซนเตอร์เนี่ย ทั้งคู่เลือกไม่ออกจริงๆ ปกติแล้วจะใช้พรีเซนเตอร์ท่านเดียวเนาะแต่รอบนี้เนี่ยเราอยากจะเปลี่ยนแปลงแล้วคราวนี้น้องทั้งสองคนเนี้ยค่ะเป็นขวัญใจวัยรุ่นนะคะ แล้วก็มีแฟนเป็นแบบ100 ล้านวิวสองคนบวกกันเกือบ300 ล้านนะคะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอะไรที่ทำให้ดีโด้เป็น ประสบการณ์ใหม่ๆ แล้วก็เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จัดแคมเปญนี้ขึ้นมา ได้มาเจอกันเข้าใจว่าวันนี้เป็นเวทีแรกเนาะที่ทาง RS และ Grammy ได้มาพบกันแล้วก็มา featuring กันนะคะ อันนี้ก็เป็นแคมเปญของ ดีโด้ Up Look ใหม่นะคะ อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของแคมเปญในปีนี้นะคะ แล้วก็ คิดว่าตลอด 30 ปีเนี่ยเราผ่านมาถึง 30 ปีเนี่ยมี ความสำเร็จแล้วเนี่ยอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เข้ากับ โลกที่เปลี่ยนแปลงไปด้วยแล้วก็ทันสมัยขึ้นค่ะ ก็คาดหวังนะคะว่าสิ่งที่เราเลือกนะคะ ตั้งแต่คัดสรรสิ่งที่ดีๆบรรจุขวดแล้ว อันนี้เราได้การยอมรับแล้ว แต่ในแง่ของการ ใส่เสื้อผ้าหน้าผมการแต่งตัวที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัยก็ฝากว่า คนผู้ที่ออกแบบเนี่ยได้คัดสรรสีสันนะคะ แล้วก็ผลไม้นะคะ ที่จะ ชุ่มฉ่ำสดใสนะคะ แล้วก็ ดีโด้ก็ยังจะมอบความสดชื่นสะใจนะคะ ผ่านน้ำทุกขวดของดีโด้ค่ะนะคะ แล้วก็ผ่านเสียงเพลงของน้องๆทั้งสองด้วยนะคะ
ดีใจครับ จริงๆเราก็ชื่นชอบดีโด้ตั้งแต่เด็กแล้วก็พอโตมาเรายิ่งรู้จักว่าดีโด้มีความ
ครับ
mass มากๆในเรื่องของชื่อที่ติดแล้วก็รสชาติที่อร่อยครับแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มีโอกาสมาเป็นตัวแทนในการนำเสนอทั้งตัวรสชาติแล้วก็การ up look ใหม่แบบ
ครับ
ก็ขอบคุณนี้แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับที่เห็นความสามารถแล้วก็เห็นว่าพวกเราสามารถเปลี่ยนแปลง up look แล้วก็นำเสนออะไรให้คนมารักดีโด้มากขึ้นครับผมก็ดีใจมากครับ
ก็ ผม ก็ดีใจครับแล้วเพราะว่าเราเหมือน พูดง่ายๆว่าแบบจากผู้บริโภคจนวันนี้มันมาถึงเรามาเป็นพรีเซนเตอร์มันเป็นอะไรที่เกินฝันมากครับต้องขอบคุณทางผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสนะครับที่ วันนี้มันก็เป็นอะไรที่ผมตื่นเต้นมากเลยครับเพราะว่า เกิดมาก็เพิ่งเคยได้เป็น
จริงๆก็ต้องบอกว่าเป็นโอกาสของดีๆของน้องๆอยู่แล้ว แล้วก็เขาก็คือความมุ่งมั่นที่เขาตั้งใจทำเนี่ยมันทำให้เขาสำเร็จในวันนี้อะค่ะ แล้วก็สิ่งที่เขาเอาจุดแข็งออกมาเนี่ยต้องบอกว่าน้องโจอี้เป็นคนที่เสียงเพราะพอใครพูดถึงก็จะบอกว่าจำเสียงโจอี้ได้ แล้วก็เพลงดังของน้องก็มาด้วยนะคะ ขณะที่คุณเบิ้ลเองก็เป็นคนขี้เล่นเสียงเพราะไพเราะและเป็นนักแสดงด้วยนะคะ ก็เลยคิดว่าเหมาะมากในการที่จะจับแบรนด์นี้นะคะ
ผมก็นี่ก็เป็นลุคใหม่ที่ไม่ค่อยได้แต่งที่ไหนก็รู้สึกท้าทายแล้ว ก็แบบ ดีใจครับที่เราได้บางทีเราก็ อ๋อตรงนู้น <laughs> บางทีเราก็ได้เปลี่ยนลุคบ้างเผื่อแฟนๆจะได้เห็นแล้วก็จะได้รู้ว่าแบบเฮ้ยลุคใหม่นี่มันสดใสพร้อมกับดีโด้มันเปลี่ยนไปพร้อมกับดีโด้อะไรแบบนี้ครับก็ฝากทุกคน ดูลุคใหม่ของดีโด้แล้วก็ลุคใหม่ของผมด้วยนะครับ
ใช้นะครับเนาะเพียงแต่ว่าการที่เรากินตอนเด็กๆก็จะเป็นการกินเพราะรับรสชาติแต่พอโตมาเป็นพรีเซนเตอร์มันต้องกินทั้งรสชาติแล้วก็มุมกล้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> ก็เลยมีความ mass มากขึ้น แต่จริงๆท่ามันมาจากท่าพื้นฐานที่เป็นความจริงที่เราชอบกินอยู่แล้วครับ
ครับก็ฝากผลิตภัณฑ์ก็อย่างที่บอกครับผมอยากให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำผลไม้เครื่องดื่มของคนไทยคู่กับคนไทยไปนานๆนะครับก็ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ดีที่เรา เขาเรียกว่า
อ่า
บริโภคสิ่งที่เป็น ของไทยนะครับผม
น้ำผลไม้สัญชาติไทย
แต่น้ำผลไม้สัญชาติไทยผมคิดว่าทุกคน ดื่มและอนุรักษ์ไว้ผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็รสชาติก็อร่อยมากๆแล้วก็มีปรับเปลี่ยนลุคแล้วก็มีอะไรใหม่ๆให้เรื่อยๆครับ
นอกจากจะ ให้คนไทยทุกคนอนุรักษ์แล้วก็รสชาติน้ำดื่มผลไม้ที่เป็นของไทยผมเชื่อว่าการอัพลุคครั้งนี้ น่าจะต่อยอดทั้งต่างประเทศด้วยแล้วก็ FC ที่อยู่ในโซเชียลมีเดียทุกแพลตฟอร์มน่าจะมารู้จักดีโด้มากขึ้นแล้วก็อยากรู้ว่าทำไมพรีเซนเตอร์สองคนนี้ถึงอัปเดตแล้วก็แนะนำขนาดนี้ครับ
ครับ ดีโดอัพลุคใหม่สดชื่นสะใจม่วนๆ